เริ่มกันที่ตัวแรกคือ แจ่วบองทรงเครื่อง จากแบรนด์จ่าวิรัชด้วยการไฮไลท์ของแจ่วบองนี้คือการใช้เนื้อหมูบดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผัดกับปลาร้าจนได้รสชาติที่กลมกล่อมแต่ไม่เผ็ดจัดจนเกินไป อีกทั้งมีการรับรองมาตรฐานการผลิตที่สะอาด สะดวกในการเก็บรักษาด้วยบรรจุภัณฑ์ครับ ซึ่งสามารถเก็บในอุณหภูมิห้องได้ถึง สาม วันและนานถึง สิบห้า วันเมื่อเก็บในตู้เย็นถือว่าเหมาะสำหรับคอแจ่วบองด้วยรสชาติที่นุ่มนวล ทั้งนี้แจ่วบองทรงเครื่องยังไม่มีกลิ่นปลาร้าหรือของคาวที่ชัดเจนมากนัก จึงเหมาะกับผู้ที่ไม่เปิดเผยให้เข้มข้นเกินไป มากันที่ตัวที่สองครับ แจ่วบองแบบดิบ ดั้งเดิม จากแบรนด์ลักกี้เป็นปลาร้าบองแบบดิบที่ให้รสชาติหอมสมุนไพรจากข่า ตะไคร้และใบมะกรูดปราศจากสารกันเสียใครที่ชื่นชอบกลิ่นและรสชาติแบบดั้งเดิมจะต้องถูกใจ ส่วนใหญ่จะมาในกระปุกกิวกระจุกกระจุกรักษาง่ายถือว่าเป็นแบรนด์ที่กำลังได้รับความนิยมสูงมาถึงตัวที่สามกันครับ น้ำพริกปลาร้าบองผัดสุกจากตำมั่วบอกเลยว่าเป็นน้ำพริกที่ตั้งอยู่กับกลิ่นสมุนไพรเป็นหลัก โดยมีความเข้มข้นกลมกล่อมและใช้วัตถุดิบชั้นดีในการผลิต สามารถใช้ทานคู่กับข้าวได้อย่างดี เป็นเมนูที่มีความพรีเมียมในอันดับที่สี่ คือ น้ำพริกปลาร้าบอง จากแบรนด์แจ่มคำเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากสูตรคลาสสิก ซึ่งมีการผสมกะปิ ทำให้มีความหวานอ่อนๆ อีกทั้งยังสามารถเก็บได้หลังเปิดใช้งาน ให้รสชาติดีต่อการรับประทานสุดท้ายคือ แจ่วบองปลาร้าสับสมุนไพร จากแจ่วลาวแซ่บบักคัก ทำจากเนื้อปลากระดี่หมักข้าวคั่ว กลิ่นหอมไม่คาวของสมุนไพร และมีรสชาติกลมกล่อมออกไปทางเค็มเผ็ดตามสูตรต้นตำรับลาว ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เป็นที่นิยมในตลาดขณะนี้ด้วย คุณสมบัติเบาคันสามารถอยู่ในตู้เย็นได้ถึง สาม เดือน รวมถึงยังไม่ทำให้รสชาติของน้ำพริกเสีย แน่นอนว่าผู้ที่รักรสเผ็ดจะต้องไม่ยอมแพ้เลยกับตัวนี้ วันนี้เราพูดถึงแจ่วบองกับตัวเลือกที่หลากหลายสำหรับที่รักการปรุง ดังนั้นลุยเลือกแจ่วบองที่ใช่ให้กับความชอบของคุณกันดีกว่าแบรนด์แจ่มคำแนะนำสูตรคลาสสิกโดยไม่เพียงแค่มีความหวานเล็กน้อยจากการใช้กะปิเท่านั้น แต่ยังมีรสเผ็ดปานกลางบรรจุในถุงซีลสุญญากาศผสมอาหารที่สามารถเก็บได้นานหลังจากเปิด โดยไม่มีกลิ่นหืนรบกวนขณะเสิร์ฟแจ่วลาวแซ่บบักคักแนะนำผลิตภัณฑ์ปลาร้าสับสมุนไพรที่ประกอบไปด้วยพริกสมุนไพรซึ่งไม่คาว โดยมีระดับของรสชาติที่ได้รับการยืนยันว่าเข้ากันดีกับต้นตำรับลาว อีกทั้งยังง่ายต่อการเก็บรักษาในอีกสามเดือนหากอยู่ในตู้เย็นสูตรของแม่เล็กสุบินนำเสนอสูตรที่ใช้พริกสดให้น้ำพริกนี้สดและสดชื่นขณะรับประทาน ซึ่งไม่มีการใช้สารเติมแต่งใดๆส่วนใหญ่คนใหญ่ไม่เพียงแค่ได้รสชาติที่เผ็ดน้อยและกลิ่นของเครื่องเทศ แต่ยังคงอยู่เพื่อจำกัดการเก็บรักษาอย่างเหมาะสมหลังจากเปิด ด้วยรสชาติที่รวมกลมกล่อมมีความสดในการผลิตและการนำเสนอในกระปุกแก้ว เรื่องสูตรการใช้ดังนั้นครูต้อจึงเป็นแหล่งของความมาตรฐานที่ทนทุกการด้นมะขามเปียกลอเมทีโอรอยยานูอารี เก้าถึงหก สำรวจใช่ไหมบรรจุภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่ช่วยในการรักษารสชาติและกลิ่นน้ำพริก